ไอ้อ้วน
เสียง เสียงไอ้หมีใช่ไหม
ว่าจะเอาไข่ไปส่งไข่เต็มเลยโอ้ยมีไข่กินไหมลูกอุ้ย
ไม่
ไม่มีหรือไม่เอา
มี
เอามาจากไหน
พังพัง
พังประตูพังบอกมีสิ
เสียงมันเห่าหมาหมาก็เห่ามัน
ทำไมไม่ชวนแม่มาดานาน
เอ๊ะไม่ทำงานหรอก
ไม่ทำอะไร
งาน
แม่เรียนหนังสือดิใช่ไหม
แก้งานมา
จะประเมินนี้รอบนึงแล้วนะ
ไอ้นี่ลองไปก่อน
ใหญ่ไหมลุงมุด
นะ
ตัวใหญ่ไหม
ก็พอสมควรนะ
อืม
มันไม่วิ่งมาตรงนี้หรอก
ซักโดนหัวโอ้ยอืมหมีใจเย็นลูกหมี
มันเอาหมอออกไปได้ไง
ไหนไหนผมเขี่ยหนาฝนเป็นงี้แหละเนาะมันขึ้นจากบ่อด้วยน้ำท่วมบ่อ
ใช่ น้ามันหมาไปทั่วน้ำตื่นหมาตื่นแมว
อืม
มันก็หนีหมีนั่นแหละ
หนีเข้ามาลบในนี่แหละเนาะ
ใช่
ปกติมันจะไม่เข้าบ้านอะเนาะ
หมี
มันก็มาเที่ยวหากิน
ประตูบ้านจะพังลูก งูเว้ย
หนี
อ่า
โดนตัวแล้ว
ดูด้วยอย่าบัง
ดูดูหมีอุ๊ยมันจะทำให้การทำงานลำบากถ้ามีมัน
มันตียามบากไง
เฮ้ยอย่าอย่าเอาหมาออกมา มันก็จะมากวนเรื่อย
ไหนลูก
มองไม่เห็น
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนตัวไหม
โดนจะกระบุง
เสียงมันเห่าเห่าเห่า
อย่าเห่าแม่หนี
เออเออเออระวังนูด
มันจะเปิดประตูแล้ว
หมีใจเย็นลูก
ต้องชื่อที่รัดคอก่อน
เออ
ดึงมันก่อน
เงียบแหละลุง
เสียงมันจะเปิดไอ้นั่นเลยอย่าปล่อยมันออกมาเนาะ
พีพีมา
ไม่เอาไม่ชอบงู
มาช่วยพ่อ
หมีหมี
โอ้ใหญ่เหมือนกันครับ
ใหญ่ใหญ่ไม่ธรรมดานี่ถือว่า
โอ้ โห
เอ้ย
ไส้ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เออ
มันตายหรือยัง
มันก็ตายแล้วแหละลูก
ไม่เหลือครับ มัน มันหนีหมาหนีแมวมา
ใช่อันนี้หมาเจอแบบเรื่อยหมาเจอหมาเจอแมวก็หนีมันก็ทุบ
ตัวไม่เห็นใหญ่
โอ้โหเนี่ยงูเห่าขนาดนี้ถือว่าใหญ่มากนะลูก
จริงๆใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ดีจัง
เหมือนกันนะ
เอาไปฝังปะ
จะขยับอยู่เลยอะ
ยาว
ใครจะขัวไหม
เมตร
ไอ้ตัวโซ่ขวเลย
เออครับใช่
เออไปให้สอทอขัวไป
สะท้อหย่อยใช่ไหม
อ่าเลย
เออ
พวกนี้ชอบ
เอาถุงมาใส่ครับ อันตรายนะครับ หน้าฝน
ใช่ใช่
หน้าฝน แล้วก็บ้านเราค่อนข้างรกเนาะครับรกรกไปด้วยต้นไม้
อ่ะ
หมาแมวก็ ก็เลี้ยงไว้เยอะๆครับ มันช่วยได้จริง ๆ ครับ
เดี๋ยวเอาใส่ก่อนก่อนที่หมีจะ
หนีมันไม่กินงูหรอก
อืม
ไม่กินดอกมันก็โอ้คาบเลยแหละลูก
เนี่ยตัวนี้แหละครับ ไอหมีมันเจอครับ ไอหมีก็เห่ามัน มันก็เห่าไอหมีครับ เดี๋ยว เป็นอาหารให้กับท่านสทหย่อยนะครับ คอคอเหล้าขาวครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อันตรายด้วยครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ดูนะ
เฮียเราพ่วงหรือเรามอไซค์เดี่ยวมาลูกถือไข่ไปได้ว่าจะเอาไป
อืม อันตรายอันตรายครับผมครับ ความยาวก็น่าจะประมาณเมตรเศษๆครับ โอเค ธรรมชาตินะครับ เราก็ต้องป้องกันตัวเอง เสร็จแล้วมันก็เป็นอาหารป่าสำหรับท่านที่ชอบนะครับ เสียงไอ้หมีมันอยู่ข้างใน ตัวนั้นแหละครับ มันเจอครับมันเห็นทำให้เราปลอดภัยเดี๋ยวปล่อยมันมาก่อนครับ ตอนนี้ขังไว้ในห้องน้ำ
อุ้มมันลงมานะ
มาหมี
ไปไป
ฮะ
เข้าไปในบ้าน
เฮ้ยฮะหมีหมีหมีอืมหมีหมีหมีนู่นนี่ครับ ตัวนี้แหละ มันเจองูครับนู่นนู่นนู่นโอเคครับ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้เยอะๆครับ มันช่วยได้จริงๆไปแล้วครับ
นี่นะครับซอกที่อยู่
อืม
ปล่อยน้องยัง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
โอเค โอ้ยตัวยังใหญ่เนาะ
อืม
เตียนนะล่ะหนูวุฒิอะจับบ่อย มันยังได้กินอยู่
ครับพ่ออาบน้ำไปทำงาน
โอเค